ตอนนี้ที่ให้ผลผลิตมันมีอยู่1,700
สวน
ต้น
1,700 ต้น
แต่มันให้ผลนะที่มันให้ผลอยู่ตอนนี้นะ ก็ได้ประมาณ300 ตัน
300 ตัน แล้วโอกาสความเสี่ยงที่แบบว่าจะเจอพายุอะไรพวกนี้
อันนั้นเราไม่รู้ภัยธรรมชาติมันอยู่ที่
สมมุติที่เราที่มีประสบการณ์
เจอมาเสียหายผลเสียหายใช่ไหม
อ่า เสียหายมา
เสียหายเยอะที่สุดมีปีนู้นอ่ะปี54หรือ55อะไรนู้นอ่ะ
อืม
ตั้งแต่นู้นอ่ะตั้งแต่ก่อนที่ป๋ายังไม่ได้มาดูเรื่องแสลมอะไรขึ้นตรงเนี้ย
ครับครับครับอืม
เกือบ10 ตันนะ เยอะสุดแค่ประมาณนั้น
อ๋อ เยอะสุดประมาณนั้น
แค่ประมาณนั้น
อืมแต่ว่านานๆเจอทีอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แต่ละปีเราไม่ได้โดน
ครับครับ
ก็โดนน้อยอย่างเช่น300-400 โลอะไรประมาณนี้100-200 โลอะไรประมาณนี้เองมัน
อืม
ไม่ได้เยอะเหมือนแถวจันทร์
ครับครับ อืม
แถวจันทร์ก็โอ้โหทั้งแผงเลยเห็นแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่า พอดีก็ไปดูข่าวว่าเฮ้ยชาวสวน พังหมดเลยอ่ะ
แถวจันทร์ครับแถวคิชกูฏทางนู้นมันจะเป็นช่องลม
อืม แต่ว่าที่นี่เนี่ยโอกาสเสี่ยงน้อย
น้อยน้อยน้อย
โอเค
น้อย1 ใน 5ตอนเนี้ย
อ่า
สมมติว่า 100% นะทีนี้มีอยู่ประมาณ 5%
คือโอกาสนะ
ที่ โอกาสที่จะโดน
โอกาสที่จะโดนถือว่าน้อยมาก
น้อย
โอเคโอเค
ครับ
ทุเรียนกันครับนี่คือสวนทุเรียนนะครับ อ่ะ
นี่ถือว่า เก็บเกี่ยวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยนะ
ทีนี้ มีวิธีการจับชุบโอ้โห โอ้ถ้าโดนจุกนะเนี่ย เหรอ
ประสบการณ์
มันต้องมีวิชาไหม
ประสบการณ์ที่เราอยู่ดูแลตรงนี้ประมาณกี่ปีแล้วนะ
ผมดูแลตรงนี้นะฮะดูแลตรงนี้ก็ ตั้งแต่ผมรู้จักกับป๋าและอยู่กับป๋ามาก็ น่าจะ18 ปีนี้นะ
18 ปี
ที่อยู่กับป๋านะ แต่ผมก็เข้าออกไม่ได้อยู่เต็มทั้ง18 ปีแต่อยู่กับป๋าจริงๆเลยไม่ได้ไปไหนเลยนี่7-8 ปีนี่เอง
ครับครับ
ที่ว่าไม่ได้ย้ายไปหาประสบการณ์ที่อื่น
อืมอืม
แต่ตั้งแต่เข้ามาทำงานคือมาอยู่กับป๋าเลย
อืม
คือไปเราไปทดสอบงานมาแล้วตรงนู้นตรงนู้นไม่มีดีเท่านี้ไงเราก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่เดิม
อืม อืม
ครับ
แล้วจากประสบการณ์การทำทุเรียนมาเนี่ย เคยดูแลในหลายๆที่ไหมหรือว่าดูแลตรงนี้อย่างเดียว
ผมเหรอผมดูแลแค่สวนประกอบไปแหละอยู่ตรงนี้กับอยู่ที่คลองปูน
อืม
สองสวนที่ผมดูแลอยู่ แต่ของป่าไม่หลายสวนแต่มีก็จะมีอีกคนหนึ่งดูแลอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมดูแลประจำสองที่
อืม ครับ อืม ก็ถือว่ามีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรง
ก็พอสมควร
อ่า
ก็พอได้
อืม
ไม่เก่งพอได้
อืม
แต่ฝั่งทางนู้นมันยังไม่ได้ให้ผลผลิตไงถ้าฝั่งทางนู้นให้ผลผลิตนะโอ้โห
ครับครับ เยอะ
ก็8,000 ต้น
อ๋อฝั่งนู้นมันอายุกี่ปี ฝั่งนู้น
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้ว
4 ปี
ปกติกี่ปีมันถึงเก็บเกี่ยวได้
4 ปี5 ปี
4 ปี5 ปี
ครับถ้าคนเขาลงทุนตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เริ่มปลูกทุเรียนนะสมมติว่าเขาบูเขาสะสมอาหารอะไร3
ครับครับ อืม
ปีมันก็ได้ผลแล้ว
อืม
ถ้าเราดูแลดีตั้งแต่เริ่มปลูกนะ
ครับครับ
3 ปีก็ให้ผลแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราต้องการให้ทุเรียนเรา มีอะไรความแข็งแรงความพร้อมจริงๆ
ครับ
ต้อง4 ถึง 5 ปี
4-5 ปี
พร้อมจริงๆของมันนะแต่ถ้า <laughs> ทุนเราไม่ค่อยมีเว้ยเอาไว้3 ปีปี3เอาได้
ครับ
แต่เอาแค่ พอได้
อืม
ต้นละ10 กว่าลูกอะไรเงี้ยได้
อืม แล้ว
แต่ทุเรียนเราก็
หลังจาก
มันก็จะ แก่อายุลง
อ่า หลังจากเราเก็บเกี่ยวได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอายุต้นเนี่ยอยู่เป็น100 ปีเลย
ครับ ต้นทุเรียนอ่ะมันอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปี
ครับ
มันอยู่ที่เรารักษาดูแลเราดูแลเขาเหมือนกับเราอ่ะเราป่วยเราต้องหายาหาหมอ
อืม
มันก็เหมือนกันแต่มันบอกเราไม่ได้เราต้องดูมันเอง
ครับ อืม
เราต้องไปดูว่ามันป่วยหรือมันไม่ป่วยเราควร
อยู่ไหนต้นไหมน่ะ
อืม
นั่นไงนั่นไงแล้วก็ตรงนู้นเยอะแยะ เมื่อ